มาต่อกันกับดาวร่วงฮอลลีวูดคลิปที่ ห้า ว่ามีหน้าตาเป็นแบบไหนกันบ้าง ยี่สิบเอ็ด จอร์จ ฮาร์ทเนต เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในหนังฮิตอย่าง Halloween เอช ทเวนตี้ twenty Years Later ประกบเจมี่ลี เคอร์ติส และยิ่งส่อแววดังยิ่งขึ้นในหนังวัยรุ่นสยองขวัญ The Faculty หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ทำเงินถล่มทลายแบบเกินคาดจากทุนสร้างแค่ สิบห้า ล้านเหรียญ แต่หนังสามารถทำเงินทั่วโลกไปได้ถึง หนึ่งร้อยสี่ ล้านเหรียญ ส่งให้ชื่อของจอร์จ ฮาร์ทเนตเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่ที่น่าจับตามองทันที ตอกย้ำความสำเร็จด้วยหนังบล็อกบัสเตอร์ทุนสร้างมโหฬารของผู้กำกับไมเคิลเบย์อย่างหนัง Pearl Harbor สองพันหนึ่ง เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีหนังสงครามที่ดังไปทั่วโลกอย่าง Black Hawk Down ของผู้กำกับ Ridley Scott ในปีเดียวกัน หนังเรื่องต่อมา forty Days and forty Nights สองพันสอง ที่เป็นแค่หนังโรแมนติกคอมเมดี้ก็ยังทำเงินระเบิดระเบ้อถึง เก้าสิบห้า ล้าน จากทุนสร้างเพียง สิบเจ็ด ล้านเหรียญ เล่นหนังใหญ่ๆ ฮิตๆ อยู่ดีๆ เส้นทางความดังของฮาร์ทเนตก็สะดุดอย่างจัง ด้วยการเล่นหนังที่คว่ำติดๆกันหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น The Black Dahlia สองพันหก ของผู้กำกับไบรอัน เดอะพาลมา Wicker Park สองพันสี่ หรือแม้แต่หนังบล็อกบัสเตอร์ทุนสร้างสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญของผู้กำกับรอนเชลตัน ที่ประกบนักแสดงดังระดับตำนานของฮอลลีวูดแฮร์ริสันฟอร์ด แต่นั่นก็ไม่ช่วยอะไร หนังทำเงินไปได้แค่ ห้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญ ตกต่ำถึงขั้นที่ว่าในเมืองไทยหนังไม่ได้ฉายโรง แต่ถูกส่งตรงไปแผงวิดีโอเลย กลายเป็นรอยด่างทางอาชีพของฮาร์ทเนตที่แม้จะมีหนังที่พอจะทำเงินให้ผู้สร้างได้บ้าง อย่าง Sin City สองพันห้า thirty Day of Night สองพันเจ็ด Lucky Number Slevin สองพันเจ็ด แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดยั้งการตกรูดของเส้นกราฟทางการแสดงของเขาได้แต่อย่างใด สุดท้ายเลยต้องลดระดับไปเล่นแต่หนังทุนต่ำและทีวีซีรีส์ในที่สุด ด้วยวัยเพียงแค่ สี่สิบสอง ปีสำหรับนักแสดงชายของฮอลลีวูดนี่ไม่ถือว่าแก่อะไรเลย ถือว่ากำลังเป็นมะพร้าวห้าวที่กำลังทั้งแก่ทั้งมัน และสามารถทำมาหากินในฐานะพระเอกไปได้อีกหลายปี แต่นั่นไม่ใช่สำหรับกรณีของจอร์จ ฮาร์ทเนต หลังจากหนัง Black Hawk Down ในปี สองพันหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าเขาแทบจะหายหน้าหายตาไปจากวงการเลย แต่แท้จริงแล้วเขายังมีผลงานแทบทุกปีทั้งทีวีซีรีส์และหนังโรง เพียงแต่มันถูกสร้างขึ้นเข้าฉายแล้วออกโรงไปแบบเงียบๆจนคนดูอย่างเราแทบไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง ยี่สิบสอง แคทเธอรีน ไฮเกิล แม้ว่าชื่อของแคทเธอรีน ไฮเกิลอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาคนดูชาวไทยเท่าไหร่ เพราะผลงานส่วนใหญ่ของเธอช่วงพีคๆจะเป็นทีวีซีรีส์ที่ดังเอามากๆในอเมริกามากกว่า ทั้งซีรีส์ Roswell หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึง สองพันสอง และ Grey Anatomy สองพันห้า ถึง สองพันสิบ ซึ่งทำให้เธอดังสุดๆในอเมริกาในฐานะนักแสดงขายฝีมือ แม้จะดังมากๆในแวดวงทีวี แต่การก้าวสู่วงการหนังใหญ่ของเธอกลับไม่สดสวยนัก เธอเคยแสดงในหนังสยองขวัญทุนต่ำอย่าง Bride of Chucky หนึ่งเก้าเก้าแปด Valentine สองพันหนึ่ง และ Descendant สองพันสาม จนเมื่อเธอเริ่มดังจาก Grey Anatomy ในปี สองพันห้า เมื่อกลับมาขึ้นจอใหม่กับหนัง Knock It Up สองพันเจ็ด ก็กลายเป็นความฮิตมโหฬารจากทุนสร้างเพียงแค่ สามสิบ ล้านเหรียญ หนังทำเงินทั่วโลกไปได้ถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ส่งให้แคทเธอรีน ไฮเกิลขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่หนังโรแมนติกคอมเมดี้จอมทำเงินของอเมริกาทันที และหนังของเธอหลังจากนั้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้ก็ทำเงินถล่มทลายทุกเรื่อง ทั้ง twenty-seven Dresses สองพันแปด The Ugly Truth สองพันเก้า Life as We Know It สองพันสิบ New Year's Eve สองพันสิบเอ็ด วิ่งชิวติดลมบนในฐานะเจ้าแม่หนังทำเงินอยู่ดีๆ แต่แล้วก็เหมือนคนที่บิดมอเตอร์ไซค์มา หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วล้มวูบไปเฉยๆ หลังจากหนังฮิตเรื่องสุดท้ายของเธอ New Year's Eve ในปี สองพันสิบเอ็ด หนังต่างๆของเธอหลังจากนั้นล้วนแต่ล้มเหลวทางรายได้อย่างไม่มีที่มาที่ไป ทั้ง One for the Money สองพันสิบสอง จากทุนสร้าง สี่สิบ ล้านเหรียญ หนังทำรายได้ไปแค่ สามสิบเจ็ด ล้านเหรียญ The Big Wedding สองพันสิบสาม Jackie and Ryan สองพันสิบสี่ Home Sweet Hell สองพันสิบห้า Jenny's Wedding สองพันสิบห้า Unforgettable สองพันสิบเจ็ด เล่นหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้ชักไม่รุ่ง เลยหันมาเล่นหนังแนวดราม่า thriller ผลปรากฏว่าก็ยังเจ๊งอยู่ดี จากทุนสร้าง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ หนังทำเงินไปแค่ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านเหรียญเท่านั้น และตั้งแต่หนังเรื่องนี้เป็นต้นมา เธอไม่เคยมีหนังเล่นอีกเลย เรียกว่าดังแบบพุ่งแรงเหมือนพลุ แล้วก็ระเบิดดับไปเฉยๆ แบบมึนๆอื่นๆ ตอนนี้เธอเลยกลับไปหากินกับของตาย ด้วยการหันกลับไปเล่นทีวีซีรีส์แบบที่คุ้นเคย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาดังได้หรือเปล่า อายุอานามก็ปาเข้าไปตั้ง สี่สิบสอง ปีแล้ว อันที่จริงคนดูชาวไทยเคยคุ้นหน้าของแคทเธอรีน ไฮเกิลเมื่อนานมาแล้ว แต่อาจจะจำกันไม่ได้ เธอเคยรับบทเป็นลูกสาววัยใสของสตีเวนซีเกิลในหนังยุทธการยึดด่วนนรก หนึ่งเก้าเก้าห้า ไง จำกันได้หรือยัง ยี่สิบสาม เดนนิส ริชาร์ด มีหนุ่มๆคนไหนในยุค เก้าสิบ บ้างที่ไม่เคยจินตนาการถึงแม่สาวน้อยตาโตอกภูเขาไฟที่ชื่อเดนนิส ริชาร์ดที่พอสร้างชื่อในวงกว้างจากหนัง Starship Troopers หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้ว ก็ต่อด้วยหนังร้อนขายเนื้อขายนมแบบถึงลูกถึงคน อย่างหนัง Wild Things หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ฮิตถล่มทลาย ทำรายได้ไปถึง หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญ จากทุนสร้างแค่ ยี่สิบ ล้านเหรียญ ก่อนที่จะมาดังสุดๆ กับบทนักวิทยาศาสตร์สาวอกโตที่ใส่ขาสั้นเล่นหนังแทบทั้งเรื่อง ที่แม้จะถูกด่าจมหูขนาดไหน แต่บทด็อกเตอร์คริสต์มาสโจนส์ของเธอในหนัง ศูนย์ศูนย์เจ็ด The World is Not Enough หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็เป็นที่กล่าวขานของเสือป่าแมวเซาทั่วโลก แต่นั่นกลับเป็นจุดสูงสุดในชีวิตการแสดงของเธอ เธอไม่เคยมีหนังใหญ่ๆ บล็อกบัสเตอร์เล่นอีกเลย มีแต่หนังเล็กๆ และเล็กลงไปเรื่อยๆ เช่น Valentine สองพันหนึ่ง Scary Movie สาม สองพันสาม American Violence สองพันสิบเจ็ด เป็นอาทิ และรวมถึงหนังเล็กหนังน้อยที่เราไม่รู้จักอีกหลายสิบเรื่องที่เธอแสดง รวมทั้งทีวีซีรีส์อีกมากมายที่เธอเล่นมาจนถึงปัจจุบัน แต่แทบไม่มีแฟนหนังชาวไทยคนไหนรู้จัก ต่างคนก็ต่างคิดว่าเธอคงเลิกเล่นหนังไปนานแล้ว เห็นเหมือนกับว่าบทสาวน้อยของเธอใน Starship Trooper และ The World is Not Enough จะผ่านมาแค่แป๊บๆ แต่ที่จริงแล้ว เดนนิส ริชาร์ด มีอายุถึง สี่สิบเก้า แล้วในปีนี้ ยี่สิบสี่ การ์เร็ต เฮดลันด์ ใครที่ได้ฟังชื่อนี้ในวันนี้อาจจะต้องทำหน้าสงสัยแล้วถามว่าไอ้หมอนี่มันคือใครวะ ทั้งที่จริงแล้ว การ์เร็ต เฮดลันด์ ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงและมีอนาคตที่สดใสมากในยุคกลางปี สองพัน หลังจากที่เบนเข็มจากการเป็นนายแบบมาสู่วงการหนัง เฮดลันด์ในวัยแค่ ยี่สิบ ปีก็ได้ร่วมแสดงในหนังดังรวมดาราแห่งยุคของปี สองพันสี่ อย่างหนังทรอย และเริ่มฝึกฝนฝีมือในหนังอย่าง Four Brothers สองพันห้า Eragon สองพันหก Death Sentence สองพันเจ็ด ก่อนที่จะถูกประกาศตัวอย่างยิ่งใหญ่ว่าจะมารับบทนำในหนังไซไฟโคตรล้ำสมัยที่คาดว่าจะเป็นหนังดังและจะต้องส่งให้พระเอกอย่างเฮดลันดังทะลุฟ้าอย่างแน่นอน หนังเรื่องนั้นก็คือหนังเรื่อง ทรอน เลกาซี่ สองพันสิบ ที่มีทุนสร้างสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ และตัวอย่างที่ตัดมาก็น่าดูมาก มันดูเด่น ดูล้ำ ควรค่าแก่การเป็นหนังพันล้านอย่างที่สุด แต่ปรากฏว่าแม้หนังจะไม่ขาดทุน แต่ก็ทำได้แค่เสมอตัวกับรายได้ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ เมื่อหนังไม่ทำเงินอย่างที่คิด ชีวิตของว่าที่นักแสดงดังระดับแถวหน้าของเฮดลันก็จบลงไปพร้อมกับหนังด้วย หนังที่เขาแสดงหลังจากนั้นแทบไม่มีบทของเขาในเรื่องไหนที่คุ้นหูคุ้นตาและเป็นที่จดจำของคนไทยเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าบทของเขาไม่ใช่พระเอกของเรื่อง แต่เป็นแค่บทสมทบหรือไม่ก็บทผู้ร้ายไปเลย และคงไม่มีทางได้กลับมาเป็นพระเอกในหนังเรื่องไหนอีก เห็นประวัติยาวเหยียดและหน้าตาอาวุโสไปไกล ที่จริงแล้วการ์เร็ต เฮดลันด์มีอายุเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้น เรียกว่าดังไวดับไวกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอย่างแท้จริง ยี่สิบห้า ซาร่าห์ มิเชล เกลล่า ในช่วงยุคปลาย เก้าสิบ ซาร่าห์ มิเชล เกลล่า ถือว่าเป็นนักแสดงสาววัยรุ่นที่ดังสุดๆอีกคนหนึ่งในยุคนั้น จากบทสาวน้อยนักปราบผีในซีรีส์ บัฟฟี่ The Vampire Slayer ต่อยอดด้วยการเล่นในหนังดังๆอย่าง I Know What You Did Last Summer หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง จากทุนสร้างแค่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทีวีซีรีส์ ส่วนผู้ชมในบ้านเราคงลืมแม่สาวน้อยบัฟฟี่คนนี้ไปกันหมดละมั้ง